มาดันก้นช่วยหน่อย
ตายแล้วลูกกู
อึดไอ
ทั้งสองไม่จะไป
อึด อึด โอ้ยโอ้ย
เอาเก่งขึ้นมาให้มันถึงข้างหลังวะ
เอ้าทำไม มันดูแน่นๆอย่างนี้อ่ะโอ้ยพวงมาลัยอยู่ใกล้หน้ามากเลย
เฝ้าหมอนให้ดีนะอย่าให้เขาสากกัดนะลูก
เออสู้กันนั่งข้างหลังให้กูเป็นคนขับรถนี่แหละ
โอเค
โอ้ยอย่าทับน้องภูมิอย่าทับน้องภูมิ อ้วนอย่าทับน้องภูมิน้องภูมิออกมาน้องภูมิมุดออกมาน้องภูมิมุดท้องช้างน้องภูมิมุดท้องช้างมาลูกมุดท้องช้างมุดท้องช้างมุดท้องช้างออกมาดิออกมาดิ น้องภูมิออกมาดิอ้วนน่ะทำไมแกล้งน้องเราเออ เบาๆนะแม่เบาๆ
ค่อยๆค่อยๆยายค่อยแล้วเนี่ย
ปกติเวลาแม่ขับไปขึ้นรถนะเนี่ยอ้วนชีวิตเรา2-3 ชิ้นให้พี่เขานะโอ๊ยโอ๊ย อุ้ย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง วันนี้ตอนเช้ามีรอบส่งปฏิทินครึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งปฏิทินกันก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าของช่องไปส่งปฏิทินด้วยนะอ้วนไปส่งปฏิทินกันเถอะ ไปส่งปฏิทินกันเถอะลูก
ขี้เกียจทำไรพ่อจ๋าใช้ทำการทำงานอีกแล้ว
ไปส่งปฏิทินให้พี่ FC กันเถอะไปไปลุกไปไปไปมาขึ้นรถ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 ไปเที่ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยไปเที่ยวเหรอไปเที่ยวเหรอ เที่ยวจริงๆนะเที่ยวจริงๆนะ
เออมา มา
เออเที่ยวไหนก็ไม่รู้แหละแต่ไปก่อน
ขึ้นไป
อ๊บอ๊บอ๊บ
ยกดาขึ้นยกดาขึ้น
อ๊บอ๊บอ๊บ
น้องภูมิมาดันก้นช่วยหน่อยเร็ว มาดันก้นช่วยหน่อย
โอเคพนะ
มาดันก้นช่วยหน่อย
ตายแล้วลูกกู
อึดไอ
ทั้งสองไม่จะไป
อึด อึด โอ้ยโอ้ย
เอาเก่งขึ้นมาให้มันถึงข้างหลังวะมันสิอยู่จังไหน
อ้าว ผิดที่เหรอ
เออ นั่นมันไปบ่ได้คือเก่า
อ้วน
ขับรถ
<laughs> เปิดราคาเปิดสรุปเลย
ลูกกูยังขึ้นยาก
เออ
เอ้าทำไมมันดูแน่นๆอย่างนี้อ่ะโอ้ยพวงมาลัยอยู่ใกล้หน้ามากเลย
น้องภูมิไปนั่งข้างหลังนะ ไปนั่งไม่ใช่ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้น้องภูมินั่งข้างหลังนี่เดี๋ยวไปส่งของกัน อ่ะ ไปถอดรองเท้าถอดรองเท้า เอาถอดรองเท้าก่อนอึด เดี๋ยวให้สากนะข้างหน้าน้องภูมินั่งข้างหลังกับของนะน้องภูมิเฝ้าของนะเดี๋ยวไปเอาของขึ้นรถกันโอเค โอเค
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 โวยวายได้อย่าโวยวาย
เอาของขึ้นรถกัน ว่านนั่งฝั่งนู้นเออ
เราไปกันกัน เราไปกัน ฮ่าฮ่า อุ้ยคือมาก
จริงๆหนูสากจะต้องคาดเข็มขัดด้วยนะ เพื่อความปลอดภัย
โอเค
เปิดแอร์ให้หนูสากก่อนไม่ใช่หมายถึงหนูสากอะต้องคาดเข็มขัด
ฮะ
หนูสากอะจะต้องคาดเข็มขัดด้วย
โอเคครับ
น้องสากไม่ใช่น้องภูมิ เดี๋ยวเราไปเอาของขึ้นรถกันก่อนนะครับปฏิทิน
ว้าแม่รออยู่นี่เด้อ
แม่รออยู่นี่เด้อ บอกแม่สิบอกแม่สิแม่รออยู่นี่เด้อเอาเดี๋ยวเปิดกระจกผิด
แม่รออยู่นี่เด้อ
โอเคโอเคโอเค ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรก็
น้องภูมิอายุกี่ขวบแล้ว พี่สากอายุ3 ขวบน้องภูมิกี่ขวบแล้ว น้องภูมิกี่ขวบแล้วครับปีนี้
กี่ขวบแล้ว
แล้วไม่น้องภูมิมากี่ขวบแล้ว
กี่ขวบแล้วครับ
น้องภูมิไม่รู้หรอว่าน้องภูมิกี่ขวบแล้ว
ไม่รู้กี่ขวบแล้ว
อ้าว น้องภูมิเกิดมาถึง3 ขวบหรือยัง ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ถ้างั้นน้องภูมิเป็นน้องของพี่สากนะ
โอเค
เรียกว่าพี่สากนะ
โอเคครับ
เรียกพี่สากสิ
พี่สาก
พี่สากเฮ้ยสากเองค่ะ
มาเร็วมาเร็ว พ่อ อุ๊ย อะไรอยู่ข้างในนั่น ฮึ อะไรอยู่ในรถ ขนขึ้นลูก ฮัลโหลจะไปไหนลูกส่งของให้พี่ๆเหรอลูก เก่งจังเลยไปส่งของวันนี้ข้าวสากไปส่งของเองนะคะ
ระหว่างที่เราหยิบปฏิทินนะครับส่วนหมอเนี่ยเราก็จะใช้แรงงานเด็กนะฮะ บ้านนี้เขาทำงานเป็นแบบว่าอะไรนะทีมเวิร์ก
ใส่บ่หมดเนี่ยวะ
ไซเบิร์ดแต่ข้างในอีกน้องภูมิดูของข้างในได้ด้วย
เออมาเอามา
อันนี้เราจะใส่หมอนนะครับตอนนี้เรามีหมอนและปฏิทินนะครับที่เราส่งให้พี่ๆนะแล้วก็ เขาอ้วนต้องไปนั่งข้างหน้ากับพ่อสิ
ตรงนั้นเขาจะวางของนะลูก
ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะใช้วางของเดี๋ยวพ่อจะใช้วางปฏิทินแล้วดูนั่งทับหมอนตัวเองอ่ะเนี่ยหมอนแบบนี้เดี๋ยวเขาอ้วนพ่อขอยืมหมอนหน่อยนะ อึบหมอนแบบนี้อึบ เปิดแอร์เดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ให้ข้างหลัง เดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ข้างหลังให้โอเค นี่เป็นหมอนแบบนี้นะครับหมอนข้าวสากนะครับข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับที่ไลน์แอดอีสากนะใครที่อยากไปเอาไว้บนรถนะฮะก็สามารถสั่งได้นะครับทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยลดราคาด้วยรอบนรถนะเดี๋ยวขนปฏิทินขึ้นรถนะโอเคไหม เดี๋ยวน้องภูมิครับเดี๋ยว น้องภูมิ เอาน้องภูมิเอาปฏิทินนะเอาขึ้นรถด้วยนะโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
ยกไหวไหมเนี่ย
วาสนาณัฐพลเมียก็ไม่มีเด็กก็ต้องเลี้ยง หมาก็ต้องเลี้ยง
อ้าวไป
ไปหอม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  ไปยกของขึ้นรถใช้แรงงานเด็ก
จะกินอะไรวันนี้จะกินอะไรพี่เก่งจะเลี้ยง
ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวยกไหวแล้ว
ไหวแล้วเหรอ
ไหวไหวไหมไหวไหม
โอ
มวย้
เก่ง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 
อึบอึบ มาอันนี้เป็นปฏิทินนะครับ ตอนนี้เรามีปฏิทินเหลือ โอ้ ยกครับยกครับยกครับ
เอ้ ยขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เอ้ย ไปไม่ได้ ทำไมกันนะ
อีกอันนึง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 ไปเอาตรงนู้นไปเอาตรงนู้น ใช้แรงงานเด็ก อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่พี่ไปรษณีย์มารับไปจำนวนมากเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นที่เราต้องไปส่งเองนะครับแล้วก็ตอนนี้
เอาหนึ่งสองสาม
ปฏิทินน่ะ กูใช้แรงงานเด็กไปก่อนโอ้ย
ใส่หมดบันไดว้ายฮะใส่บ่หมด
ฮะ หมดทำไมจะไม่หมด
เอาลูกอ่ะไปเอายายช่วยยายช่วยเอาเร็วๆอึ๊บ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 ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
บ่มีร้านเลี้ยงกันเลี้ยงร้านผู้อื่นนี่แหละยะเจ้า
เอาอันนี้เอาไว้ข้างในกับน้องภูมินะเพราะว่ามันใส่ไม่หมดลูกอ้าวโอเค
แล้วดูข้างใน
โอเค
อย่ากัดของอย่าทำลายของนะเข้าใจไหมเขาอ้วน
รู้ไหม
แม่อ้วนมันบ่ดื้อได้แม่
ทายไงทายไงเด้ค่ะได้ขึ้นรถอ่ะ
เอาคุณนุช
ไม่ใช่น้องภูมิมาเข้าข้างหลังน้องภูมิมาเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
เอาไปเข้ากับน้องภูมิ เดี๋ยวยายไปเปิดประตูให้
เอาเข้าตรงนี้ บอกสากว่าอย่ากัดนะ พี่สากอย่ากัดนะ
จะ
บอกฝากด้วยว่าอย่ากัด
กัดนะ
อย่ากัดอย่ากัด
จะกัด
อย่ากัด
ไป
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ โอเคปิดประตู
นั่งคางหมาเลยบ่
นั่งข้างหมา
ปาดคือเก่งแท้ บื้ยเยี่ยมจริงๆเฝ้าหมอนให้ดีนะอย่าให้เขาสากกัดนะลูก
เยี่ยมจริงๆ สู้กันนั่งข้างหลังให้กูเป็นคนขับรถนี่แหละ
โอเค
โอเค
ไป
ไป
เราจะเดินทางแล้ว
เอามือออกนะเดี๋ยวปิดประตูนะ ปฏิทินเราเหลือลังสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆก็มันจะเป็นคอลเลกชันของวุ่นวายสตอรี่แบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นปฏิทินด้านหลังก็จะเป็น gallery photo นะครับเดี๋ยวพี่ๆคงเห็นแล้วในหลายๆโพสต์นะครับปีละครั้งนะครับพี่ๆที่ผมทำขึ้นมาให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับตอนนี้ก็เหลือลังนี้ลังสุดท้าย นะครับลังนี้ลังสุดท้ายนะครับนี่เหลือแค่นี้ลังสุดท้ายแล้วก็ ของออเดอร์ยังแพ็คไม่หมดนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับก็ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับที่ LINE แอดอีสากนะครับตัวนี้นะ แบบนี้นะ เป็น gallery photo นะครับเป็นปฏิทินด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ ใครที่อยากได้หมอนก็เหมือนกันนะครับหมอนสีข้าวนะครับที่ LINE แอดอีสากเหมือนกันเลยที่ก็เอาไปส่งเมื่อกี้แหละนะครับพี่ๆก็มีโปรโมชั่นด้วย ลังสุดท้ายแล้วก็ตอนนี้เหมือน ช่องใหญ่นะครับช่องข้าวเจ้าหมากวนตีนก็มาช่วยโปรโมทเมื่อวานนี้เพราะว่ามันบังคับเราถ่ายคลิปช่องเขาเราก็เลยบอกว่างั้นโปรโมทปฏิทินที่เหลือแค่ไม่ถึง200อันนี่แหละ แล้วไม่มีใครนั่งข้างหน้าเลยเหรอ
ไม่
แล้วทุกคนจะนั่งข้างหลังหมดเหรอ
ก็จะนั่งนั่ง
ข้าวสากล่ะ
เขาดังกันนี่ ยังไง
อ้าวแล้วเก่งต้องกลายเป็นคนขับรถให้ทุกคนเหรอ
สุขวด
เขาอ้วน ไม่มานั่งข้างหน้ากับพ่อไหมนั่งข้างหน้าไหม นั่งข้างหน้าตรงนี้ มาไหมโอ้โห Let's go
เด็กก็
bye
ไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้องภูมิอยู่ไหนวะ
นี่ไง
น่า
เราจะต้องขับเบาๆช้าๆเพราะว่า เดี๋ยวเขาอ้วนเนี่ยกลิ้งตกมาข้างหน้าเพราะว่าเขาอ้วนไม่ได้รัดเข็มขัดเพราะเข็มขัดสั้นเกินไปเขาอ้วนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง
เออวะ
ตอนนี้ขับอยู่18
อยู่ไหนวะ
แม่ถ่ายยังสิเลยโบแม่
อ๋อ
ถ่ายหน้าเจ้าของได้นั่นน่ะ
โอ๊ย หนักจัง
มันว่าน้ำบ่อาบว่าอยากให้เห็นหน้าใส่กล้องบ่เฟซมาที่นี่ยายง แม่ก็จับจังสิแหมจับจังสิแหมนี่กล้องนี้ใส่ง่าย
มันกระเดียดซองกล่องเนาะ
เดี๋ยวส่งกล้องมันยังก็ตั้งใจเปิดให้แสงเข่าอ่ะเนาะอ้วนเนาะไปสนี แฮ่ เจอน้องๆน้องภูมิอยู่ข้างหลังเก่งหน่อย เจอดวงวิญญาณเด็กขี้กระโปกและหมาอ้วนอ้าวไปไหนแล้ว ที่ทำการไปรษณีย์พรเจริญไปรษณีย์ This is ไปรษณีย์เข้าทาง
ถอยดังมีบ่โอ้
เราถอยก้นเข้าตรงนี้ได้ไหม เนี่ยแม่
เดี๋ยวแม่ทำมัน ทำว่า
โอ้ย
แม่เอาของเขาทางใดได้ค่ะ ทางพูดบอกค่ะ อ๋อโอเคค่ะ นี่เลยแอบเลยแอบเลย
แอบได้ป่ะเนี่ยแอบไปเนี่ย
ได้ อุ๊ย ตัวอะไรมันอยู่ในรถ <laughs> ตัวอะไรอยู่ในรถวะ
ยายข้าวเจ้า
อุ้ยสวัสดีค่ะข้าวสากมาส่งของเองเลยค่ะ นี่มี
ข้างหลังข้างหลังสวัสดีครับ
FC ข้าวสากด้วยข้าวเจ้าด้วย
เนอะ
ไอ้อ้วน
นี
โอ้ยอ่ย่าทำฉัน อุ้ยเจ๊อยากถ่ายรูปน้อง
ทักทายทักทาย
ได้ครับ
ทักทายทักทาย
เห็นแต่ถังแก๊สในเพจไม่เจอตัวจริง
วันนี้ข้าวสากมาส่งของ
ดูหมูสิ
หมู เจ๊งกันลงมาที่ล่ะ
นี่ถังแก๊สนะไม่ใช่ข้าวสาก
<laughs>
เปิดประตูท้ายได้เลยนะครับ
ค่ะ
เอาไปส่งเลยลูกเอาขึ้นไป เอาขึ้นไป
ใช้แรงงานเด็กขึ้นไปส่งของ ให้พี่เขานะโอ๊ย อุ้ย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไอสาวไอสาวไอสาวหายหายหายหนึ่งสองหายเพียงหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
อุ้ยหนูเจ็บจัง
อู้ไม่เจ็บแล้ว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 
โอ้จังยางจังไหนเนาะพ่อเอ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้หนูไม่ก้าวเท้าไง
นี่ไงใช่ไหมชนตรงนี้ใช่ไหม
ต่อเนี่ยหนูตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย
ต่อไปหนูต้องก้าวเท้านะโอเคไหม
โอเค
โอเคสัญญาว่าจะก้าวเท้าสัญญาโอเค
เกี่ยวก้อยก่อน
เกี่ยวกับฝั่งนู้น โอเคโอ้ลูกผู้ชายไม่เจ็บ
ยังเจ็บ อยู่
ลูกผู้ชายไม่เจ็บ
หนึ่งสอง อู้ว่ามันถึงนะแข้งมันจะต้องเจ็บ
ในขณะที่ยายมาดูหลานไอ้ตัวนู้น ข้าวสากก็ทำที่อ้วนสุดในบ้านแล้วครับจริงๆจริงๆข้าวสากเป็นจ่าฝูงนะครับในบ้านเนี่ย
โอ้ย เขาตามคลิปตัวเองอยู่นะไอ้เต้า
เป็นสาวทำไมหนูไม่คิดตาได้ไงเนี่ยมาเจอพี่แฟนคลับเนี่ยฮะ
น้องน่ารักมาก
สวัสดีครับ
มาแข้งถลอกเลยไหม
ตีลังกาม้วนหนา3 รอบครับเมื่อกี้เนี่ย
หนังหลอกเลย
ไปไม่เจ็บแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมเอาเมื่อกี้มันถ่ายติดหน้าผมเอาหน้าลงช่องได้ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีประโยชน์ด้วยนะครับ
เดินดีๆนะเดินดีๆนะ
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นี่ค่ะ
นั่งเป็นถังแก๊ส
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 มาให้รถมันหนักเฉยๆ
เขามาเขามีประโยชน์อยู่เขามาให้กำลังใจ
พ่อล้อเล่นพ่อล้อเล่นพ่อล้อเล่นเอาขอมือหน่อย เก่งมาก อยู่ในนี้นะ เอ้า เดี๋ยวเช้านี้มีเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นวันจันทร์เพราะว่าแอดมินไม่ตื่น
แอดมิน
แอดมินไม่ตื่นครับไปกลับบ้านกันเราส่งของเสร็จแล้วก็ทางไปรษณีย์แล้วก็ไม่ใช่ทางปฏิทินผมพูดผิดทางปฏิทินนะครับแล้วก็หมอนสามารถเข้าไปจิ้มได้ที่เดียวเลยก็คือ LINE แอดอีสากนะครับแต่ว่าปฏิทินอ่ะจะหมดแล้วนะเพราะมันมีแค่200ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นแล้วก็น่าจะไม่ถึงแล้วด้วยเพราะว่าออเดอร์ที่ปริ้นออกมาวันนี้อีกก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วแม่ขับรถกลับได้ไหม โอเคเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวเราจะให้ยายยงขับรถดีกว่า
ออกทางไหนล่ะ ออกทางหุ่นเนาะ
แมน ว่าเรามานั่งด้วยกันเถอะ แล้วตอนกลับเราก็จะให้ยายยงขับ
ปรับเบาะอีกแล้ว
อืดอืดหา หนูมาส่งปฏิทินให้พี่ๆแล้วทุกคน ต้องบอกก่อนว่าตอนกลับอาจจะต้องส่งกำลังใจให้ผมกับข้าวสากเป็นจำนวนมากนะครับ <laughs> เพราะว่า ดูปรับเบาะสลังตรงใช่ รอดไหมเนาะโชเฟอร์ยงของเรา
ขยับเบาะก่อน
ยายอันนี้ก็ชีวิตลูกหนึ่งคนหลานหนึ่งคนหมาหนึ่งชิ้นนะโอ้ยไม่ใช่หมา
ขยับเบาะเองไหน
มันเป็นเบาะไฟฟ้าแม่
ไม่ต้องขยับหรอก
เบาะต้องขยับให้มันดี เบาะไฟฟ้านี่มันจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ประตูนี้มันจะเป็นที่เลื่อนอยู่เห็นไหม ได้ไหม
สวยว่ะ
<laughs> ไม่ต้องเปิดประตู
ไหน
มันจะเป็นที่เลื่อนอยู่ข้างบอนะ
นี่บ่
แมนเลื่อนโยกไปดันดันไปข้างหน้า เดี๋ยวไปดูให้แม่ก่อน
อ๋อ โอเคโอเค ว่าดันดิ อ๋อ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันเป็นเบาะไฟฟ้า
ทำมาที่
เออ ดีจัง ไป
อะไรนะ ไปเอ้ยกลัวไหมกลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
อะไร
กลัวไหมกลัวไหม
อะไร
ก็ยายยงขับรถไง ยายยงไม่เคยขับรถคันนี้เลย เอาดีๆเด้อ เอาดีๆนะ
ลุ้มด้วยหน่อยกิน
เข้าไปตามซอยเลยนะยาย ตรงไปเลยแล้วค่อยไปขึ้นตรงนู้นเอา เบาๆนะแม่เบาๆ
ค่อยๆค่อยๆยายค่อยแล้วเนี่ย
พ่อก็กลัวลูกอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นถนนแล้วขึ้นถนนแล้วน้องภูมิอยากมานั่งข้างหลังด้วยเหรอ
ไม่คนไหนเลย
มานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งนี้
น้องเอง เป็นไฟพาหมาดอยู่ใส่ล่ะนี่บ่เอ้ย
แดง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 
ไปใส่ไหน
ตรงไปเลยปกติเวลาแม่ขับไปขึ้นรถนะเนี่ยอ้วนชีวิตเรา2-3 ชิ้น จะรอดไหมน้องภูมิ
รอด
รอดเหรอ
รอดครับ
โอเครอดก็รอด เฮ้ย
อ๋อเราจะเลี้ยงกาแฟกันใช่ไหม
ร้านกาแฟยังไม่เปิด
เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
แยกก็ต้องเบานะโอ้
วัยรุ่นเยอะ
โหแม่
โอ้ลืมขอโทษนึกว่ามาคนเดียว
ทำไมกระชากอย่างนั้นล่ะ รถมันคนละอันนี้กัน
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะนี่ไง ร้านกาแฟก็ต้องเปิดสิ
นี่ร้านกาแฟพี่โจที่มาถ่ายรอบที่แล้วยืนยั่งยืนที่พาเขาอ้วนมาโอ้อ้วนอ้วนนอนแล้วทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ อ่ะน้องภูมิกอดหมอนให้หน่อยนะ
เบรกเบาๆนิ่มๆก่อน
เลี้ยวขวานะยายเขาอ้วนเขาอ้วนเป็นไรลูก เขาอ้วนเป็นอะไร โหทำไมเขาอ้วนเป็นอย่างนี้ เขาอ้วน อ่ะน้องภูมิไปยืนกล่อมอ้วนตรงนู้นแล้ว เอาแม่ขึ้นทางนี้อ๋อเลี้ยวจำผิด กล่อมอ้วนหน่อย เอเอบอกอ้วนเอเอ เอเอนะนอนนอนบอก
ถือมรถ
อ๋อหมอนหมอนอ่ะบอกนอนนอนบอกอ้วนนอนนอน นอนนอนอ้วนนอนนอนนะ
หนูตะกี้อันเอง
อย่าขี่หลังอ้วนสิน้องภูมิขี่หลังอ้วนเล่นเป็นปกติเลยเหรอ
เล่นปกติ
อ้วนบอกว่าหนักไหม
หนัก
หนักเหรอหนักแล้วทำไมน้องภูมิยังขี่อยู่อ่ะ
เพื่อนก็ชอบเล่นกับน้องภูมิ
ยัง
โอ้น้องภูมิรู้ไหมว่าอ้วนรักเด็ก
รักมาก
รู้ไหมว่าไอ้น้องข้าวสากรักเด็กเห็นไหมข้าวสากไม่เคย
ถ้าเป็นพี่บาสจับไม่ได้นะพี่บาสมันแหกปากเลย
ใช่ รู้ไหมว่า
มันให้แต่ภูมิจับ
ใช่พี่ข้าวสากอะรักเด็กมากโอ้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 
ดู กูถูกคุย
พี่ข้าวสากรักเด็กมากแล้วพี่ข้าวสากอะยอมให้น้องภูมิจับตัวเดียวหางทำไม
หาง
หางสั้น ก็พี่เขาสากอ้วน
เอ้ย
โอ้ยอย่าทับน้องภูมิอย่าทับน้องภูมิ อ้วนอย่าทับน้องภูมิน้องภูมิออกมาน้องภูมิมุดออกมาน้องภูมิมุดท้องช้างน้องภูมิมุดท้องช้างมาลูกมุดท้องช้างมุดท้องช้างมุดท้องช้างออกมาดิออกมาดิ น้องภูมิออกมาดิอ้วนน่ะทำไมแกล้งน้องเรา
เออ
ทำไมอ้วนแกล้งน้องภูมิ
ว่าอย่าทำฉัน
อย่าทำฉันสากรักเด็กสากไม่ได้ทำหนู ก็ถึงแล้ว
อุ้ย
เอามือแตะลิ้นดิแตะตึง
ไปแล้วนะ
โอ้ยายข้ามถนน โอ้ถนนที่มีถนนด้วย เนี่ย เหตุผลที่อย่าดูพี่จองกับพี่คันเลนเยอะเพราะว่าพูดแบบบนหน้าบนหลังถนนที่มีถนนด้วยคืออะไรวะ <laughs> ยุงอาดิดาส ยุงอาดิดาส
อะไร
บุตรดาอ้วน
พูดละอ้วนเหรอ
บุตรดาอ้วน
พูดละอ้วนเหรอ
พระอ้วนๆคือพระอย่างก็แม่ พระที่อ้วนๆแม่ภาษากระจายบ่
เขาทันกระจาย
อันเพิ่นเป็นคนเกาหลีเพิ่นเราบอกว่าอันบุตรดาคือพระเนาะเพิ่นเราพยายามเพิ่นบ่รู้จักภาษากระจายเพิ่นเลยเอิ้นว่าบุตรดาอ้วน
เป็นยังคือว่าบุตรดาอ้วน
ก็พระอ้วนไง
บุตรดาแปลว่าอ้วนบ่
บุตรดาแปลว่าพระ
โอ้
บุตรดาอ้วนแปลว่าพระอ้วน มันที่นี่คนความคนเกาหลีบ่รู้จักยุงลายเนาะเห็นมันเป็นขาวดำเนาะเลยเอิ้นว่ายุงอาดิดาส <laughs> ไปขึ้นรถเลยขึ้นบ้านเลยดูยายจะเอารถขึ้นบ้านได้ไหม เลี้ยวเลี้ยวนะยายนะเลี้ยวเลี้ยวนะ เลี้ยวเลี้ยวนะ กืด ระวังเสาฝั่งนี้นะยายนะ ผมต้องปิดประตูก่อน กันหมาออกทุกครั้งแล้วก็ จะต้องคล้องประตูด้วยเพราะว่า มันมีข่าวว่าเคยมีเด็ก มาเปิดประตูรั้วบ้านใช่ไหมแล้วก็หมาไซบีเรียนวิ่งออกไปโดนรถชนตายเราก็เลยจะเป็นต้องคล้องประตูไว้ ทำไมหน้าหนาวมันไม่หนาวไม่รู้ดูนี่ หน้าหนาวบริเวณรอบบ้านมันดูไม่ค่อยหนาวอ่ะจริงๆอ่ะหมาจะต้องออกมาวิ่งได้แล้วนะเวลาเนี้ยทุกคนดูบ้านสิ หมาจะต้องออกมาวิ่งได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนอ่ะปีที่แล้วตรงเนี้ยคือที่ตรงนี้คือหมาแบบมานอนเล่นนอนกิ้งได้เลยแต่ปีนี้มันไม่หนาวเห็นไหมจริงๆสวนตรงเนี้ยจัดไว้ให้น้องหมาช่วงหน้าหนาวนะแต่ว่ามันไม่หนาวอ่ะมันหนาวแบบ มันหนาวนิดเดียวมันหนาวแบบแล้วก็หายไปเลยอ่ะ เอาลงมาอ้วน
มันลงบ่ได้
ลงมาลงมา
มันลงไม่ได้
ลงมาเร็ว
อันดิเห็นบ่หาบ่งลง
ลงมาครับไม่ลงเหรอ ไม่ลงแล้วหนูจะไปไหน เราส่งของกันเสร็จแล้วพี่ๆเขาได้รับของแล้ว
ลูกมา โอ้ให้ยายเอาลงโอ้กูถือว่าล้างกดล้างตัว เอาขี่คอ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 อะเร็ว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 ขี่คอ
ความพยายาม
ขี่คอขี่คอ
อุ้มมันต้องอุ้ม
โอ้ว่ะ
เอาอุ้มเอง ไปแล้วพ่อเอาลง
บ่อยจับ
ไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอไม่ลงแล้วจะไปไหนอะ ถ้าไม่ลงแล้วจะไปไหนอะ ไม่ลงแล้วจะไปไหน
โอ้ย โอ้มันกินหอดเพื่อนมันเก่ง โอ้ยกูไปเที่ยวซื่อๆนึงข้าวเดียวนึงกูก็จะเป็น โวยวายครับ
ไม่ออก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 
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก อย่าอย่า อย่าลูกอย่าอย่า
อีสากได้กัดน้องนะ
เออ ข้าวสาร
เขาสาก
เอา
นะกัดน้องอ่ะ
เอาไปยังคือโวยวายแท้
น้อง
เอาตากัดน้องมึงกันนะ
ใช่กัดน้อง
เอา
บักเหนียว
ไม่เอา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 อย่าโวยวายลูกไม่เอา
ไอเหนียวก็ดีใจว่าพี่กลับมาไอสากก็กัดเลย เอาล่ะพี่ๆอย่างที่บอกนะครับว่าขอบคุณที่ติดตามอย่าฝากกินโอเกนจะไปซื้อกาแฟให้
เอาออกมาเก่ง
ขอบคุณที่ติดตามวุ่นวายสตอรี่ channel นะครับแล้วก็ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ